อันนี้ก็เป็นโจทย์นะ อีกเรื่องตัวอย่างหนึ่งของโฟตอนก็คือว่า เมตรเนี่ยเคยถูกนิยามว่าเป็น 1,650,763.73 wavelength ก็คือความยาวคลื่นของแสงสีส้ม ที่ปลดปล่อยมาโดย ซอสโดยแหล่งที่ มีคริปตอน 86 อะตอม ให้หาว่า photon energy ของแสงนี้มีเท่าไหร่ก็คือให้หา E นั่นเอง ซึ่งเราก็เริ่ม E เราก็เริ่ม V เท่ากับ F lambda F นั้น V ก็คือความเร็วแสงก็กลายเป็น C ก็คือเป็น F lambda นั้น F ก็เท่ากับ C ส่วน lambda แล้วก็ E มันเท่ากับ HF ฉะนั้น E มันจะเท่ากับ HC ส่วน lambda แต่ว่าทีนี้ที่เขาให้มาเนี่ย มันต้องเอาไปเป็นส่วนกลับก่อนถึงจะได้เป็นความยาวคลื่นนั้น lambda เนี่ยมันจะเท่ากับ 1 ส่วนแล้วก็ลอกไป 1650763.73 ซึ่งมันจะเท่ากับ 6.05 คูณ 10 กำลังลบ 7 เมตร โอเค ฉะนั้น E มาจากสมการนี้ ก็จะเท่ากับค่าคงที่ของพลังก์ก็เป็น 6.6 คูณ 10 กำลังลบ 34 จูล second คูณอยู่กับ 3 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที แล้วก็หารด้วย 6.05 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 เมตร เมตรตัดเมตร second ตัด second นั้น E เป็นหน่วยเป็นจูลก็ถูกแล้ว โอเค ซึ่ง E มันจะเท่ากับ 3.27 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 จูล แต่ทีนี้จูลจะชอบเป็นพวกเรื่องนี้เขานิยม ใช้เป็นหน่วย อิเล็กตรอนโวลต์ นั้นเราต้องเปลี่ยนจูลเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ก่อนนะ มันก็จะได้เป็น 3.27 คูณ 10 ยกกำลังลบ19 จูล ซึ่งมันจะคูณอยู่กับ 1 อิเล็กตรอนโวลต์เนี่ย วิธีเปลี่ยนหน่วยก็ไปทำอย่างนี้ มันเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ19 จูล นั้นจูลตัดจูล เหลือหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์แล้วเอาข้างเลขข้างหน้ามาหาร ก็จะเหลือเป็น 10 ยกกำลัง19 ตัด ตัด นั้นก็เป็น 3.27 หาร 1.6 มันก็ได้ประมาณ 2.0 อิเล็กตรอนโวลต์ แล้วก็ตอบ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ข้อนี้ควรจะเปลี่ยนหน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์กับวิธีเปลี่ยนหน่วยก็ทำประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมสลับตอนที่เขาให้มายังไม่ใช่ความยาวคลื่นต้องสลับเป็นส่วนกลับ จะได้ความยาวคลื่นอันนี้ ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับ